เอากินเลยกินเลยกินข้าวต้มเลย
อืม อือหือ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เค็มไหมคะ เค็มค่ะ
เอาตักอีก ตักข้าวด้วยตักข้าว เขินละเห็นละ เขินละ
<laughs> นี่ทุกคนดูอยู่ Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้ทำรายการไวนิดนึง ใครที่อยากจะถามไล่ผมตอบนะฮะ กรุณาถามมาภายในวันเนาะก่อนที่ตลาดจะปิด โอเคไหม เพราะยังไงอ่ะผมต้องรอสรุปตลาดอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยเนาะขออัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันที่ 29 กันก่อนนะครับ ก็คลินิกที่เตือนไปนี้ก็ลงต่อเนาะ SysB เช่นกันเตือนก็ลงนะครับ EON เป็นหุ้นสวยของเรา แต่ว่าเขาพักตัว รอดูต่อได้อีกประมาณ 3 วันนะครับ CCET โอเค พักตอนนี้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะ ก็รอไปต่อได้ RCL อ่ะ ยังสวยอยู่นะครับ Stop Loss ไว้ที่ 24.4 SPRC สวยนะฮะ จากที่แบบว่า อะไรนะ สวยน้อยที่สุดใช่ไหม ก็รอเล่นรอบได้ครับ 3-5 วัน ทันไม่ได้แย่อะไรนะครับ Stop Loss อยู่ที่ 7.95 MCOT โอ้มันควรจะดึงแรงๆเลยนะ ใจผมคิดว่ามันน่าจะดึงแรงนะครับ แต่ว่าดึงแค่นี้ก็วาง stop loss ที่ 6.90 นะครับ Supreme อ่ะตำแหน่งนี้ไม่ได้แย่อะไรนะครับ stop loss 1.95 VGI ก็ไม่ได้แย่นะครับ stop loss อยู่ที่ 2.70 TOG มันหวีของมันอยู่แล้วนะฮะ กรอบนี้ก็เล่นได้ครับ ตัวนี้เราเล่นเอาปันผลอยู่แล้วสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอย่าลืมดูผมอัปเดต TOG ให้ดูนะครับ stop loss อยู่ที่ 10.0 แต่ถ้าเกิดใครชอบมากๆ ผมว่ารอต่ำๆก็ได้นะฮะ HTech จบรอบ โอ้โหอุตส่าห์ ตีดอกจันกะว่านับ 1 2 3 4 5 พุ่ง 5 ปุ๊บ สุดเลยจบเลยนะฮะ ไปปิดที่ 4.76 อันนี้จบรอบนะครับ IVL ไม่มีอะไร IVL ไม่ได้เหมือนกับ HTech นะครับ ตัวนี้วาง stop loss ที่ 25 ถ้วนนะครับ ยังไม่หลุด ส่วน Home Pro กับ Ichi อันนี้ผมเอามาดูต่างหากไม่มีอะไรเนาะ ก่อนจะไปอัปเดตหุ้นของวันนี้เรามาอัปเดตตลาดกันก่อนสรุปไม่ดีด ใครที่วาง short เอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยว take profit ไปเรื่อยๆ run ไปเรื่อยๆ แบ่งขายไปทีละ 30 40 50% ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่กะจะรอขาขึ้นเนี่ย เดี๋ยวรอไปก่อน เพราะมันยังไม่มีสัญญาณหลอกในขาชุดขาลงตัวนี้นะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ส่วน S50 หน้าตาเหมือนกันเลย ก็ยังไม่มีสัญญาณหลอกนะฮะ ตรงนี้ยังมองลงไปได้เรื่อยๆนะ แนวรับของ S50 จะอยู่ที่ 910 นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหุ้นของวันนี้กันบ้าง มีอะไร มีตัวแรก BTC ใครยังจำได้ตอนที่มันโซนสะสมตรงเนี้ย รู้สึกผมเอามาเล่าให้ฟัง 2 หรือว่า 3 ครั้ง แล้วมันก็ยังไม่ไปไหนสักที แล้วสุดท้ายคือได้แท่งนี้เลยเห็นไหม เกือบลิ่งนะครับ 26% ก็ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีการพักตัวนะครับ วันนี้ควรที่จะพักตัวอยู่โซน 59 สตางค์ไม่ควรเป็นแท่งแดงนะฮะ ถ้าเป็นแท่งแดงแล้วต่ำมาที่ 57 สตางค์ให้คัดทิ้งไปได้เลย แต่ถ้าเกิดยังรักษาได้ 58 59 60 61 เป็นแท่งเขียว โอเค ตัวนี้ยังมองต่อได้นะครับ ถัดมาคือ GIF GIF เนี่ยเป็นสัญญาณ V shape เล่นระยะสั้นเนาะ ตรงนี้ V shape อันแรกก็นับ 1 2 3 4 5 ได้เลยนะครับ พุธพฤหัสศุกร์จันทร์อังคารหน้าก็เล่นได้ไม่เกินวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ PMC ตัวนี้เป็นกับตัวขึ้นย่อยนะใน time frame 5 นาทีเนาะ stop loss อยู่ที่ 1.3 ก็ run trend สั้นๆได้แนวต้านไม่เกิน 1.6 นะครับ BOL นี่มาเรื่อยๆ อัปเดตบ่อยอยู่แล้ว ตัวเนี้ยแต่พออัปเดตเหมือนเขาได้ยินเสียงเราไงไม่รู้อ่ะ <laughs> พอพูดถึงหน่อยเดี๋ยวย่อถ้าเกิดวันนี้ย่อแสดงว่าใช่แล้วแหละ <laughs> นะน่าจะใช่นะก็ stop loss ตรงนี้อยู่ที่6บาท5สตางค์นะครับ SCAP มาเรื่อยๆนะครับ ยก low ขึ้นมา แต่ว่ายังอยู่ในกรอบเนาะแนวต้านอยู่ที่ 2.76 stop loss อยู่ที่ 2.06 นะครับ F Smart กลับตัวขึ้นย่อยนะครับในชุดเล็กตรงนี้นะฮะ stop loss อยู่ที่ 5.85 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 6.80 จนถึง 7.00 ต่อด้วย BLA ก็สัญญาณก็ยังไม่ได้อะไรหรอกนะ แต่แบบฝากดูเขาหน่อยแล้วกันนะ เพราะเขากำลังเคลียร์กับ spread ที่ 25 บาทอยู่นะครับ stop loss ตรงนี้อยู่ที่ 23.40 APO คล้ายๆกับ BLA แต่ว่าไม่ได้สวยเท่า BLA เพราะว่าตรงนี้มาทำฐานกันข้างล่าง stop loss จะอยู่ที่ 2.16 มีโอกาสขึ้นไป test 2.82 ได้แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ อันนี้มาอัปเดตให้สำหรับ Planet ใครที่ run Planet นะครับ คนเมื่อวานทักมาบอกว่าเท่าไหร่นะ 1.70 ยังไม่ถึงนะฮะ แต่ตรงนี้ผมอัปเดต stop loss ให้อยู่ที่ 1.45 ยกไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีอิชิ อิชิยังไม่ได้สวย พูดตามตรงนะครับ ยังไม่ได้มีการกลับตัวแต่ว่าถ้าเกิดชุดนี้เอามาเล่าเผื่อนะถ้าเขาเบรก16ถ้วนได้ก็คือปิดที่ 16.1 16.2 16.3 ได้หมดนะฮะจะเป็นการกลับตัวขึ้นย่อยแล้วก็น่าที่จะไป test 17 บาทได้นะเงื่อนไขคือต้องปิดเหนือ 16.1 นะฮะต่อด้วยยูโรเนี่ยพักตัวแปลกๆดีเอามาฝากนะครับ Stop Loss 5.95 มีโอกาส break high เข้าไปได้นะครับแนวต้าน 7.5 ถึง 8 บาทแล้วก็พิโมก็พักตัวแปลกๆครับ Stop Loss อยู่ที่ 1.64 แนวต้าน 1.90 ไตโต้นะครับพักตัวได้สวยมากนะตรงนี้วาง Stop Loss 4.28 ได้แนวต้าน 4.6 แล้วก็ตัวสุดท้าย AU นี่ก็เอามาเล่าหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ไปสักทีนะฮะ <laughs> คือไม่เลือกข้างว่าอย่างนั้นนะแต่ดูน่าจะขึ้นนะ ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะไป test แนวต้านที่ 11 แต่ไม่มอง 11 นะมอง 12 บาทเอาไว้เลยนะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากเซตมันยังไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวยังไม่ได้มีแนวโน้มในการกลับตัวเพราะฉะนั้นยังไม่ให้ดอกจันสำหรับวันนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปคุยกันในช่วงท้ายคลิปก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับใครเบื่อตลาดหุ้นอยากจะมาฝึกตลาดทองนะตอนนี้อาจารย์ออฟก็เตรียมตัวสำหรับคอร์ส เทรดทอง VIP รุ่นที่ 2 ในเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเริ่มเรียนได้เลยเราจะมีเนื้อหาให้ทั้งหมด 20 คลิปแล้วก็จะพาดูหน้าเทรดทั้งหมด 20 ครั้งเช่นกันใครที่สนใจสามารถสอบถามเรียนเพิ่มเติมได้ที่ Line @Money Hero โปรโมชั่นถึง 3 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อเลยนะ ผมสมัครสมาชิกศึกษา Elliott Wave เพิ่มจริงๆคิดว่าอยากจะสนับสนุนเจตนาดีของอาจารย์ทั้งสองกับทีมงานครับแต่ผลข้างเคียงคือทำให้เก็บรายละเอียดที่พวกอาจารย์สอนได้เยอะมากเลยแค่แยกเทรนออกสถานะขึ้นออกก็ปลอดภัยแล้วครับโอ้ยินดีมากๆแต่ว่าต้องตั้งใจมากนะเพราะว่า เอาตรงๆนะผมศึกษา Elliott เนี่ย เอาแบบผมอ่านกราฟเป็นแล้วนะผมใช้เวลา7 เดือน 7 เดือนนะฮะในการศึกษา Elliott เพิ่มเติมนะฮะมันไม่ได้ง่ายนะแต่ว่าในตัว Elliott ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงคือผมแบบปรับแบบโคตรจะปรับให้มันง่ายเลยอะ ใครที่อยากเรียนแบบ Elliott แบบง่ายๆนะ สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกได้นี่แบบคุณน้องคนนี้นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม สวัสดแนวโน้มเป็นยังไงไปทางไหนครับมาครับสวัสด น่าลุ้นนะน่าลุ้นน่าลุ้น stop loss สัก41เนาะแล้วก็ลุ้นเบรกชุดนี้ก็น่าจะ50 52เป็นไปได้นะครับ iNet วันนี้เป็นแท่งเขียวอยู่ในแถวแนวรับแบบนี้ซื้อได้ไหม iNet แท่งเขียว อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับยังไม่มองว่าเป็นสัญญาณในการกลับตัวนะฮะ ก็มันอยู่ใกล้แนวรับอ่ะผมจะให้ดูนิดนึงนะครับตรงนี้ โซนนี้ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็หลุดก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นแนวรับอาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าทุกครั้งเขาหลุดหมดเลยก่อนที่จะมีการกลับตัวเนาะ ตรงนี้ไม่ใช่สัญญาณ bullish price action ใดๆนะครับไซแมทนับ wave เป็น C หรือ 2 ได้ไหมครับC หรือว่า 2 ก็คืออันเดียวกันนะครับ ไซแมท ไม่น่าได้ว่ะ <laughs> มันน่าจะเลยชุดนั้นมาแล้วนะครับอันนี้มันกระชากให้เห็น1 3 5มันกระชากชัดเจนมากๆเลยนะตรงนี้นะเพราะฉะนั้น ชุดเนี้ยชุดที่ทิ้งลงมาเนี่ยมองเป็น A นะครับตรงนี้เนาะมองเป็นคลื่น A คลื่น A ใหญ่ สุพีมกวนมากอาจารย์ผมโดนมัน3รอบแล้วเบรกแล้วไม่ไปตีนับคลื่นเท่าอาจารย์เลยครับมันต้องตีใหญ่ๆพี่ ตัวสุพีม จะเรียกว่าไงเดีย ต้องลุ้นกันยาวๆถ้าเล่นสั้นก็ต้องข้ามไปก่อนสำหรับตัวนี้ NRF รูปทรงกราฟแบบนี้บวกการเคยถูก force sell แนวโน้มน่าจะลงไปสร้างฐานประมาณ 1.6 หรือ 1.2 ซึ่งเป็น wave 0โอเคอ่ะ NRF อ๋อมันไม่เกี่ยวแล้วครับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่โดน force sell มันจบไปแล้วอีเวนต์เนี่ยมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันการที่ทำฐานไว้ที่ 1.2 เนี่ยถามว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาใกล้ๆได้ไหมเป็นไปได้ ผมใช้คำว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่าโอกาสผมจะมองน้อย โอกาสที่จะลงมาโซน 1.6 เนี่ยจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเขาอยากให้ชุดนี้มันเป็นฐานจริงๆมันจะไม่หลุดครับการที่ลงไปใกล้ 1.2 จะมีโอกาสหลุดมากนะฮะ แนวโน้ม MCOT ในมุมมองอาจารย์เป็นยังไงบ้างเอ้าก็เพิ่งอัปเดตล่าสุดให้ในคลิปที่ถามมาเลยนะฮะ <laughs> ฮะใช่ไหม ถูกไหม นี่ไง MCOT วันที่ 29คำถามคืออะไรอ่ะ เป็นยังไงบ้างทุน7 บาท ก็จริงๆก็ตอบไปหมดแล้วฟังคลิปนิดหนึ่ง จะดีมากๆเลยแต่ไม่รู้ผมตอบไปเขาจะฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะตอบไปแล้วนะฮะดีคอน DCA ตั้งแต่ทำคลิปสมาชิกวันนี้ขึ้นตัวสีขาวสีขาวคือมันไม่มีการเทรดครับ มันไม่มีปริมาณการเทรดแต่ว่า เขาถามมาตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันอันนี้หรือยังนะ คิวคอน อ่ะน่าจะไม่ขาวแล้วแหละฮะเพราะว่ามันเกิดเป็นแท่งขึ้นมาแล้วเนาะ ขอคำแนะนำว่าราคาถึงเท่าไหร่ถึงจะแพงสำหรับสะสม คือเอาจริงๆตอนนี้ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบในการสะสมก็ได้ครับ ให้เขามีการปรับฐานปรับอะไรแล้วมีสัญญาณดึงกลับคืนขึ้นมาเนี่ย ถึงจะค่อยเก็บอย่างจริงจังก็ได้ ตรงนี้ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าปริมาณอะไรก็ยังไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะฮะ ขอแนวโน้ม BCP เฝ้าได้หรือยังครับ เฝ้าได้หรือยัง ก็เฝ้าได้ตลอดนะ ใช่ไหม ถ้าชอบหุ้นตัวไหนก็สามารถเฝ้าได้ตลอดนะฮะลุ้นกลับตัว โอเค BCP อ๋อ เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้วาง stop loss ที่ 32.25 ได้เลยนะ ขอแนวโน้มเอลินมาครับวาย จบรอบแล้ว อันนี้ปล่อยเข้าไปนะฮะ ที่ถามมาในคลิปที่แล้วเนาะเขาไม่ได้หมายถึงช่วยเลี้ยงลูกแบบนั้น โอ้คอมเมนต์มาแค่นี้ ผมก็อ่านไม่เข้าใจนะ ก็ขออภัยด้วยที่เข้าใจผิดนะฮะเขาบอกว่าหมายถึงคอมเมนต์ที่มาเม้นช่วยเลี้ยงใช่ไหม <laughs> จริงๆก็คุยกับพี่คนหนึ่งแกทักมานะครับ แล้วแกบอกว่าบางทีก็ปวดหัวด้วยนะกับคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเนาะเราไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ เคยเจอ FC เนี่ยในห้างนะตามห้าง คือผมอยู่อุบลเนี่ยนะก็จะแบบเวลาไปโลตัสบิ๊กซีอะไรก็จะเจอ FC แล้วไปเจอคู่หนึ่งเขาก็ถามผมว่าบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ เดี๋ยวจะไปหา ไม่ต้องมา ไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไร แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมา เพราะว่าผมเข้าใจว่ารู้จักผม แต่ว่าเราอ่ะไม่รู้จักกันนึกออกไหมคือแบบว่าผมไม่รู้จักคุณไม่รู้ว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผมครอบครัวแล้วก็น้องนะ เราสามารถไปเจอกันได้ต่างสถานที่ เช่นตามร้านกาแฟ หรือว่าเนี่ยผมจะทำโปรเจกต์ก็คือทุกๆวันพฤหัสนะ ผมจะไปอยู่สถานที่หนึ่ง แล้วก็ใครอยากจะมาปรึกษาอะไรก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้อยู่ในอุบลน่าจะดีนะ ต่างจังหวัดไม่เป็นไรต่างจังหวัดทักไลน์มาได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดใครอยู่อุบลแล้วอยากเจอตัวก็สามารถมาได้ไม่ต้องมาที่บ้าน <laughs> ที่บ้านรับเฉพาะแบบคนรู้จักเท่านั้นนะคนที่แบบสนิทสนิทกันมาได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย